สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยใช้โปรแกรมภาษา C นะครับ เป็นแบบฉบับเริ่มต้นสำหรับคนที่ ไม่เคยเรียนรู้นะครับ หรือว่าคนที่เรียนรู้ไปแล้ว ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เรา ก็อาจจะมาเป็นการทบทวนนะครับในการใช้เพราะว่า มันเป็นพื้นฐานของหลายๆโปรแกรมนะครับ ในการเขียน โปรแกรมสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่ การ ลงโปรแกรมนะครับ ของครูก็คือจะใช้ ตัว Dev-C นะครับ เรียนก็ search คำว่า Dev-C ก็ได้นะครับ แล้วไปเลือก ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือ Dev-C Download เห็นเมนูดาวน์โหลดนะครับนักเรียนก็คลิก กดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะได้ โปรแกรมขึ้นมานะครับ ตัวนี้ เป็นลักษณะนี้นะครับ เอาเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ เวอร์ชันล่าสุดก็ได้นะครับ ทีนี้ก็สั่งเปิด ครับ ก็ลงได้เลยนะครับ กด next อย่างเดียว นะครับ ก็รอจนกว่า จะโอเคนะครับ ตอบโอเค next อย่างเดียวนะครับ install ก็รอสักครู่นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่า ความเร็วของแต่ละเครื่องนะครับ เครื่องไหนที่ มี คอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพหน่อยก็จะ สามารถลงได้เร็วได้ไวนะครับ แต่ว่าเครื่องไหนที่ลงได้ช้านะครับ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับ PC แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวครูก็จะมีการสอนเกี่ยวกับที่ใช้ กับสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ finish นะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เมนูอะไรต่างๆ เราค่อยศึกษาเนาะวันนี้เราจะเขียนให้ได้ก่อนนะครับ คลิปแรกก็คือเขียนให้ได้ก่อน อย่างแรกมาเลือกที่ new source file นะครับ หรือว่ากด Ctrl N นะครับ ตัวนี้ เลือกไฟล์ new source file นะครับถ้าทำเป็นโปรเจกต์ก็คือเราจะทำเป็นงานที่งานใหญ่นะครับ ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเรียนแล้วก็ ใช้ ตัว source file นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ การเขียนนะครับ โปรแกรม ถ้าเป็นอย่างอื่น โปรแกรมอื่นนะครับ อย่างเช่น Code Block อะไรเนี่ย มันก็จะมีโค้ดมาให้นะครับ แต่ว่าที่อยากจะใช้ Dev-C เนี่ย เพราะว่ามันไม่มีโค้ดอะไรมาให้เลยนะครับ นักเรียนก็จะได้ จำในการเรียนการสอนนะครับ ถ้าเป็น นะครับ พวกของ Code Block นะครับ ก็จะมี โค้ดมาให้เป็นลักษณะนี้ นะครับ ทีนี้ ตัวแรกนะครับ ถ้าจะขยายก็กด Ctrl แล้วก็เลื่อนที่ scroll ของเมาส์นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี้นะครับ มันก็จะขยายใหญ่กด Ctrl ค้างด้วยนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ บรรทัดแรกนะครับ เราจะมาศึกษาตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าจะเรียกให้ถูกนะครับ นักเรียนจะอาจจะเรียกว่า sharp อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจะเรียกให้ถูกตามศัพท์คอมเนี่ยเขาเรียกว่า directive นะครับ directive ตัวแรกตัวนี้นะครับ คำสั่งตัวนี้คือ include เนี่ย ก็คือหมายความว่ามันจะไปเรียก นะครับไฟล์นี้ นะครับ stdio.h นะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีหน้าที่ก็คือ เขาเรียกว่า standard นะครับ standard input output นะครับ ก็คือ เป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับ input output นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนนะครับ ถ้า input ก็อย่างเช่น scanf นะครับ output ก็คือ printf ก็คือออกไปทางจอภาพ input ก็คือรับค่าทางคีย์บอร์ด นะครับ ถามว่าตัวนี้ถ้า ไม่มีได้ไหมนะครับ เดี๋ยวจะเฉลย นะครับ ทีนี้ main main วงเล็บ เปิดวงเล็บปิด นะครับ บรรทัดที่2 main วงเล็บเปิดวงเล็บปิด ก็คือเขาบอกว่า โปรแกรมนะครับ อย่างน้อยต้องมี 1 ฟังก์ชัน ก็คือฟังก์ชันหลักก็คือ main นะครับ บรรทัด2เนี่ย ถ้าไม่มี ไม่ได้นะครับ แล้วเวลาเราเขียนโปรแกรมอะไรเนี่ย นะครับ ต้องมีเครื่องหมายปีกกาเปิดปีกกาปิดอย่างนี้นะครับ เวลาเราจะเขียนคำสั่งอะไรก็เขียนอยู่ให้มันอยู่ในนี้ นะครับ ปีกกาเปิดปีกกาปิด นะครับ อันนี้คือ ลองรันดูนะครับ การรันก็ไปที่ตรงนี้ครับ compile นะครับ F9 Run คือ F10 นะครับ หรือว่าจะใช้ F11 ก็ได้คือ compile and run นะครับ ลองรันดูนะครับ compile and run ก็ได้ปึ๊บ ตอนแรกเขาก็จะให้เราเซฟก่อนนะครับ สมมติว่า test 001 กด enter นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ ในนี้เราในวงเล็บปีกาเปิดปีกาปิดเนี่ย เราไม่ได้เขียนคำสั่งอะไรนะครับ ตรงนี้มันก็เลยไม่มีอะไรที่รันออกมานะครับ แต่ตัวนี้มันก็บอกเราว่าทั้งหมดใช้เวลา 0.03 วินาทีนะครับคำว่า return 0 เนี่ย ก็หมายความว่าไม่มีอะไร error นะครับ ตัวนี้คือ return 0 return value 0 เนี่ยครับ press any key to continue ก็คือเมื่อคุณกดตัวปุ่มอะไรก็จะออกจากหน้านี้นะครับสมมติว่าคุณกด enter ปุ๊บออกหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือเราสามารถรันอะไรได้แล้วนะครับ ทีนี้ถามว่าบรรทัดที่1เนี่ยถ้าไม่มีนะครับ ได้ไหมนะครับไม่มีคือลบนะครับ ลบหน้านี้แต่ว่าถ้าเราอยากจะไม่ให้มันรัน compile ตัวนี้นะครับ บรรทัดที่1เนี่ยนะครับ หมายความว่าเมื่อเรารันแล้วเราไม่อยากจะให้มันรันบรรทัดที่ 1 เราก็ใส่ slash 2 ตัวตัวนี้นะครับ slash 2 ตัวก็คือเหมือนกับการคอมเมนต์นะครับ ไม่อยากให้จะให้มันแทนที่เราจะลบมันทั้งหมดนะครับ ลบก็คือ delete อย่างเงี้ย delete delete ออกไปนะครับ delete ออกไปเนี่ย แล้วเราลอง compile and run ดูนะครับอ้าวมันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ทั้งที่ไม่มีบรรทัดที่ 1 เห็นไหมครับ เพราะเหตุใดมันถึงมีอย่างนี้ มันเป็นไปได้ยังไงนะครับ บรรทัดที่ 1 เนี่ย include stdio.h เนี่ยครับ มันเป็นการ standard input output หมายความว่าตัวนี้จะเป็นคำสั่งที่ input และก็ output นะครับ ถ้าเราไม่มีอ่ะแสดงว่าตอนนี้เรายังไม่ได้พิมพ์ input output มันไม่มีบรรทัดที่ 1 มันก็เลยสามารถรันได้ เห็นไหมครับ แสดงว่าตัวนี้จะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับ input output นะครับ เห็นไหมครับ มันรันได้นะครับ ทีนี้คำสั่ง output นะครับ ที่สำคัญก็คือ print Print นะครับ print ปกติ print คือพิมพ์นะครับ แต่ในภาษา C จะมีตัว F ก็คือ print format print format นะครับ รูปแบบการ print นะครับ ให้เวลานักเรียนพิมพ์นะครับ ให้ทำเป็นนิสัยเลยก็คือต้องมีวงเล็บก่อนนะครับ มันจะขึ้นวงเล็บเปิดและก็วงเล็บปิด แล้วนะครับ สิ่งไหนที่เราอยากจะพิมพ์เข้าไปนะครับ ให้มันอยู่ในเครื่องหมายเขาเรียกว่า double quote นะครับ ก็คือฟันหนูสองอันนั่นเองนะครับ เวลาจะพิมพ์ข้อความอะไรเนี่ยนะครับอย่างนี้นะครับ เราก็พิมพ์มาตรงนี้แล้วให้ใส่เครื่องหมาย semicolon ข้างหลังนะครับอ้าวทีนี้ลอง run ดูนะครับ ว่าจะขึ้นไหมปึ๊บอ้าวตอนนี้คือมันแจ้งมาว่านะครับ เครื่องหมาย printf เนี่ยไม่ได้ประกาศค่า declare declare ก็คือเราไม่ได้ใส่คำสั่งนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราใส่เครื่องหมายอะไรไปครับเป็นการคอมเมนต์เข้าไปนะครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะรันได้ ดังนั้นนะครับ include stdio.h เนี่ย มันจึงเกี่ยวข้องกับการ input แล้วก็ output ก็คืออันนี้คือ output นะครับ printf ก็คือแสดงนะครับ ให้แสดงคำว่า hello c นะครับ ตัวนี้นะครับที่หน้าจอเห็นไหมครับ ดังนั้นตัวนี้จะมีประโยชน์ก็คือเมื่อเราเขียนทุกครั้งเนี่ย เพื่อที่เราจะได้ทำคำสั่งเกี่ยวกับ input output นะครับอ้าวลองรันดูครับปึ๊บทีนี้ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ hello c นะครับ ก็คือมันจะขึ้นมาแล้วเพราะเราทำคำสั่งได้ถูกต้องนะครับอ้าวทีนี้การเขียนภาษา C เนี่ยนะครับ มันจะเขียนจากบนลงล่างซ้ายไปขวานะครับ ถามว่าถ้าอยากจะเขียนพิมพ์อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ print f นะครับสมมติว่าใส่ชื่อไปนะครับชโยดมชโยดมนะครับปึ๊บตามด้วยเครื่องหมาย semicolon แล้วลองรันดูนะครับปึ๊บอ้าวนะครับ แสดงว่าเราพิมพ์ผิดนะครับ เราพิมพ์ผิด เวลาเราพิมพ์ผิดเนี่ย เวลาเรารันเนี่ยนะครับ มันจะบอกว่าบรรทัดที่ 4 ผิด ถ้าเราพิมพ์ข้อความยาวๆเนี่ยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันผิดตรงไหนนะครับ ดังนั้นนะครับ ในภาษา C นะครับหรือว่าในการเขียนโปรแกรมนะครับ มันควรที่จะอยู่คนละบรรทัดกันนะครับตัวนี้บรรทัดนี้กด enter มาอย่างนี้นะครับถ้าบรรทัดนี้ผิด เราลืมใส่เครื่องหมายอะไรเข้าไปปุ๊บเรารันนะครับมันจะรู้เลยนะครับว่า สมมติว่ามันขึ้นว่าบรรทัด6ผิดเราก็ไปดูที่บรรทัดที่5นะครับคือเราลืมใส่เซมิโคลอน นะครับจะได้เป็นลักษณะนี้ นะครับ ดังนั้นครับ การเขียนเนี่ยเราอาจจะเขียนจากซ้ายไปขวาต่อกันอย่างนี้นะครับแต่เขาไม่นิยมในการเขียน เพราะว่าเวลามีข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับ เราจะไม่รู้เลยว่ามันผิดที่ตรงไหน นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เราจะไม่รู้ว่ามันผิดตรงไหนถึงแม้มันจะรันถูก นะครับ ดังนั้นนักเรียนต้องให้อยู่คนละ บรรทัด อันนี้เป็นการเขียนแบบเริ่มต้น ทีนี้นะครับสังเกตดูว่าข้อความของเราเนี่ย มันติดกันเลยนะครับ ถ้าเราอยากให้มัน เว้นวรรคเนี่ยเราก็อาจจะเคาะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือการทำให้มันเว้นช่องว่าง นะครับ Hello C Sheldon Street C นั่นอย่างนี้ครับ แต่ว่านะครับข้ออันพวกนี้ที่มันอยู่ในเครื่องหมาย double quote นะครับ มันก็คือเป็นข้อความปกติเราอยากพิมพ์อะไรอยู่ในนี้เราก็สามารถพิมพ์ต่อกันได้เลย นะครับหรือว่าพิมพ์คนละบรรทัดเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะให้ข้อความ นะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าอยู่คนละบรรทัดกัน นะครับ ตัวนี้ถ้ามีเครื่องหมายคำว่า slash นะครับ slash ขึ้นมาเนี่ย นะครับ slash n นะครับตัว slash n เนี่ยก็คือ เป็นการทำให้นะครับขึ้นบรรทัดใหม่ ตัวนี้นะครับสังเกตว่า hello c แล้ว slash n นี้คือกด enter ปุ๊บก็ขึ้นบรรทัดใหม่ นะครับตัว slash n เนี่ยสามารถเอามาไว้หลังข้อความหรือ เราจะมาเอาไว้หน้าข้อความก็มีค่าเท่ากันนะครับ hello c แล้วก็ กด enter แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะใส่ด้านหลังตรงนี้ก็ได้ นะครับอันนี้จะเป็น3บรรทัด hello c ชโยดมสตรีสีน่าน นะครับ ถ้าอยากจะให้มันขึ้นบรรทัดใหม่อย่างนี้ แสดงว่า ปึ๊บ นะครับ อันนี้ก็คือกด enter ก่อนบรรทัดที่1แล้วก็ hello c แล้วก็ กด enter อีกนะครับชโยดงแล้วก็กด enter สตรีสีน่านเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าจะเขียนให้สวยงามก็อาจจะเป็น ลักษณะนี้ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นการเขียน นะครับ ภาษา C แบบเริ่มต้นก่อนนะครับ ที่นักเรียนต้อง เอาไปรู้เอาไปจำเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับการท่องสูตรคูณหรือว่าอะไรเงี้ย คือนักเรียนต้องรู้นะครับ รูปแบบ ของการเขียนก่อน ว่าเราควรจะเขียนลักษณะไหน นะครับ ควรที่จะจำอะไร นะครับ เพราะว่าถ้าเราพิมพ์ผิดไปแค่ อันเดียวนะครับ อย่างเช่นเขาให้ใส่ double quote แต่เราไปใส่แค่ single quote อย่างนี้นะครับ มันก็จะฟ้องขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งภาษา C เนี่ย มันจะฟ้อง นะครับ มันจะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการตรวจทีละบรรทัด นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก Python เนี่ย Python มันจะตรวจหมดเลย ตรวจหมดแล้วก็มันก็จะบอกว่าผิด ตรงไหน มันไม่บอกว่าผิดตรงไหนนะครับ มันจะบอกว่าผิดรวมเลยนะครับ แต่ถ้าภาษา C เนี่ย เวลามันผิดตรงไหนนะครับ มันก็จะบอก นะครับ ให้เรารู้ให้เราทราบ นะครับ อันนี้ก็จะได้ backslash n ก็คือตัวนี้ก็คืออักขระพิเศษนั่นเองนะครับ ถ้าเราเอาไปใส่ตรงช่วงไหนเนี่ย มันจะกลายเป็นอักขระพิเศษทันที นะครับ อย่างเช่น hello แล้วก็ชาโย แล้วก็มีคำว่าดงนี้ มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ให้เราเห็นไหมครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ สำหรับคลิปแรกนะครับ ก็จะให้ นักเรียนรู้ นะครับ แล้วก็ เอาไปจำแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปก็จะเพิ่มรายละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้นักเรียน นำความรู้นี้นะครับ ไปทบทวนแล้วก็ครั้งต่อไปเราก็จะ สอนเรื่องที่ยากขึ้น นะครับ อีกสักนิดนึงนะครับ ไปทีวันละเล็กน้อยเพราะว่าเราต้องใช้ความเข้าใจในการเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม